โอ้เจ๋งด้วยมี sound effect ตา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  ว่าแต่มีใครมาดูไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับ ผมกำลังหมกมุ่นอยู่กับโปรแกรม Ecamm Live อยู่ สวัสดีครับพี่ต่อครับ สรุปพี่ต่อได้ iPad หรือยังครับ ซื้อ iPad ได้ยังครับพี่ เวิร์นเวิร์นะครับพี่เวิร์นเวิร์ <laughs> ซื้อซะจะได้รีบใช้โธ่ เรามาคุยกันตามภาษาคนแก่ดีกว่า โอ้ขอบคุณมากครับ ว่างไงครับว่างใช่ป่ะ พี่ต่อว่างผมก็ว่างครับ ซื้อเถอะครับพี่รีบซื้อเถอะครับ รีบซื้อเถอะครับ ก่อนที่ demand มันจะเยอะขึ้นไปกว่านี้นะครับ ถ้ามันยังมี supply พี่อยู่ สมควรแล้วนะครับ เสียงกับภาพโอเคไหมชัดปะ ไม่มีลายน้ำแล้วด้วยนะเห็นไหม ขายกาแฟเพิ่งเสร็จหรือเปล่าไม่ใช่คำว่าถึงเสร็จ ไม่น่าจะใช่คำว่าขายกาแฟถึงเสร็จ เนาะ น่าจะเป็นคำว่าขายกาแฟเพิ่งเสร็จ <laughs> ฟ้องอาจารย์แม่นะครับ พิมพ์ภาษาไทยไม่ถูกต้องนะครับ ขายกาแฟเพิ่งเสร็จนะครับ เสียงใสเลยใช่ไหมแน่นอน เสียตังค์ให้แอปพลิเคชันเขาแล้วนี่ครับมันก็ต้อง เสียงใสภาพสวยเป็นธรรมดา เนาะ ไม่งั้นเราคงไม่เสียตังค์ให้มันหรอกครับ อุตส่าห์เขียนอีเมลไปขอส่วนลดเขาก็ตอบกลับมาเลยนะครับว่า เฮ้ย แอปเนี้ยราคาดีอยู่แล้ว อย่ามาต่อฉันอย่ามาขอส่วนลดฉันเลย เหนื่อยนะพัฒนาแอปดีๆแบบนี้เนี่ย สวัสดีครับไผ่ครับ ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามานั่งดู <laughs> เพิ่มยอดวิวให้ด้วยขอบคุณมาก สวัสดีครับไผ่สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตอนเย็นอาจจะไปส่งคุณยายที่บ้าน น่าจะเป็นวันนี้มั้งคุยกับจอยอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งแต่ก็น่าจะเย็นๆนี่แหละ ขอพิเศษหนึ่งเพลง จัดให้ครับ เพลงอะไรวะ <laughs> เสกพี่เสกโลโซใช่เราต้องเป็นพี่เสกโลโซ น้องปอนสวัสดีครับ น้องปอนสวัสดีครับ น้องแจ็คสวัสดีครับ แจ็คกี้บอยซ่าสวัสดีครับผมแจ็คกี้บอยซ่า อะไรวะ ลืมเลย เอ๊ะ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับน้องแจ็คเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม ไม่ได้ตามข่าวคราวกันเลย คิดถึงเนาะ ยังจำน้องแจ็คได้อยู่นะครับตอนที่น้องแจ็คมาฝึกงานกับพี่ ตัวใหญ่ๆใช่ไหมตอนนี้ไม่น่าจะใหญ่แล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับผม ดีครับสบายดีนะครับผม คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงเหมือนกันครับขอบคุณนะครับ เพลงอะไรวะ อ๋อเพลงที่พี่ยีนชอบเล่นนะครับ เพื่อนยีนชอบเล่น อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน จะเล่นไม่จบเพราะเหงาของโบเนี่ยครับ <laughs> ยังอุตส่าห์จำเนาะเหงาของโบ สมัยนั้นนะถ้าตอนสมัยนั้นมีโซเชียลมีเดียนะกูว่าพวกเรานี่แม่งโคตรดังเลยอะ ดังแบบ ดังเข้าคุกอะ <laughs> ที่เธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นรักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ ก็เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ถึงรู้ถึงเธอจะเปลี่ยนที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการโอ้ยเสียงไม่ถึงว่ะ อ๋อจริงเหรอเสียงโอเคเลยใช่ไหมครับไผ่ครับ ไอ้ดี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  จะได้ทำมาหากินได้ถ้าเสียงใสๆดีๆแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้ทำมาหากินได้แล้วครับ ขอบคุณครับส่งมาเลยครับรออยู่นะครับ หรือไม่งั้นพี่ก็สั่ง ซื้อ iPad มาแล้วมาส่งบ้านผมเดี๋ยวผมส่งไปให้พี่อีกที ผมหา solution ให้พี่ได้เห็นปะ ให้ผมแกะยำให้เละเทะก่อนแล้วผมค่อยส่งให้พี่ลงแอปลงเอิร์ฟให้เรียบร้อยเลย เอาไหม พร้อมใช้เลยแบบถึงมือพร้อมใช้อะไรอย่างเงี้ย ครับเยี่ยมครับเยี่ยม ดีเลยครับ ภาพมิตินี้โอเคเลยไหม ใช้ได้เลยไหมภาพมิติ หลังเบลอๆสวยๆเนาะ แสงเสริงโอเคมาก มีความสุขกับการไลฟ์และภาพออกมาสวยๆแบบนี้จริงๆดูดีดูดีดูดีใช้ได้ใช้ได้ iPhone 11 Pro รีวิวอะไรอ่ะเนี่ยเหรอ ไม่รู้อ่ะคนก็รีวิวกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วอ่ะพี่อยากให้ผมรีวิวอะไรอ่ะรีวิวอะไรดี อ่ะทำไมมันไม่โฟกัสวะ นี่ จะให้รีวิว iPhone 11 Pro เนี่ยเอาตรงๆเลยนะ ไอเนี่ย ยังกองอยู่นี้อยู่เลยเนี่ยดูดิ ยังไม่ได้แบบ connect กับโทรศัพท์ยังไม่ได้ทำอะไรพอวันนั้นแกะกล่องเสร็จเก็บเข้ากล่องเนี่ยเก็บอยู่อย่างนี้ด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย แก้เซ็งเลย ขอบคุณครับน้องแจ็คที่ อุตส่าห์แวบมา ยินดีมากครับขอบคุณมากครับแวบมาเป็นกำลังใจพี่ก็โอเคแล้วครับ โชคดีนะครับไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับน้องแจ็ค ตอนแรกว่าจะแกะทีวีที่ซื้อมา ก็ยังไม่ได้แกะ รีวิวรองเท้า อะไรดีวะ ตู้รองเท้าไปนู่นหมดแล้วอ๋อนี่ มีนี่อยากโชว์เพื่อนมีนี่อยากโชว์เพื่อน นี่ครับ กระเป๋าสะพายของซัมซุง ทำกับ เบน artist ที่ชื่อว่าเบนซิลล่า มันมีความพิเศษ เป็นกระเป๋าที่มีคุณสมบัติพิเศษ เจ๋งมาก ตอนนี้ไปดูได้เลย ใน JD Central ขายอยู่ใบละพัน แต่ผมซื้อมาใบละ190 บาท 190 บาท ใช่ มีกล่องมีอะไรมาเรียบร้อยเลย มันมีความพิเศษเยอะ เดี๋ยวไว้จะทำเป็นโพสต์รีวิว บล็อกรีวิวดีกว่า แต่ให้ดูก่อนว่ามันประมาณนี้ อันนี้คือแบบแรกนะสะพายแบบแรกนี่เจ๋งไหมแล้วก็ถือแบบนี้ได้ ถือเป็น tote bag แบบนี้ได้ มีซิปข้างหน้าใส่ของได้ แล้วก็เป็นแบบนี้ได้ ไปไหนวะ นี่แหละ แล้วก็สะพาย มีรูสะพายอย่างนี้อีกอันหนึ่ง เจ๋งมาก เป็นกระเป๋าที่เจ๋งมาก มันมีคุณสมบัติพิเศษจริงๆ แต่ iPhone ทำอะไรกับมันไม่ได้ ต้องเป็นโทรศัพท์ Samsung เท่านั้น อดไปก่อนคอนเทนต์เนี่ย ตอนนี้ขอศึกษา ก่อนทำคอนเทนต์เนี่ย อย่างที่บอกขอศึกษาตัวแอปให้ทะลุปลุกโป่งสักนิดนึงก่อน ความสามารถมันอะไรมันยังขาดขาดเกินเกินอยู่เลย ยังงงๆอยู่ ต้องค่อยๆทำไปก่อน จะได้เอาระบบให้มันแน่นก่อนดีกว่า เพื่อจะได้เราแบบ เอาไว้ใช้ทำมาหากินได้ จะได้ไปออกไปรับจ้างไลฟ์ให้เขาอีกที <laughs> เป็นความฝันที่คิดไว้นะครับ ราชบุรีฝนตกไหมพี่ต่อ ที่บ้านผมตอนนี้ตกแต่แดดออกแรงมาก ตกปอแปะปอแปะแล้วก็แดดออก ไม่รู้จะทำอะไรดีโชคดีฝนไม่ตก โชคดีไป ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์ทำอะไร แค่อยากจะทดสอบแอปพลิเคชันเฉยๆ ตอนนี้ว่าพอเรา Subscribe ไปแล้วเสียเงินไปแล้วเนี่ยพวก tool พวกเครื่องมือต่างๆ มันมีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า เท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้มันสามารถดู bandwidth ได้ว่าวิ่งเท่าไหร่นี่ bandwidth statistic อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ bitrate เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ ก็ดูแล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ ถือว่าใช้ได้ อาจจะ Mac ที่ใช้อยู่อาจจะมีกระตุกอยู่บ้าง เนื่องจากเป็น Mac เก่าพอสมควร แล้วก็มีพวก Sound Effect อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็หนุกดีหนุกดี ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนลองเล่นไปเรื่อยๆก่อน เป็นห่วงเรื่องไมค์มากกว่าตอนนี้นะสำหรับส่วนตัวเพราะว่า ยังไม่มีไมค์ดีๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ยังเป็นกังวลว่าถ้าเกิดไปรับงานเขาปุ๊บแล้วไม่มีไมค์ดีๆเนี่ยอาจจะลำบากได้ ตอนนี้ก็เลยใช้วิธี ทดสอบไปเรื่อยๆ เพื่อดูประสิทธิภาพของอุปกรณ์แล้วก็ความสามารถของมันว่ามันสามารถทำงานได้ดีขนาดไหน เพื่อเวลาไปรับงานจริงๆจะได้ไม่มีปัญหาหน้างานเกิดขึ้น ถึง ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆก็จะได้แบบ แก้ไขได้ ประมาณนี้ มันจะเล่นกีตาร์นานพอมานั่งเล่นแล้วก็แบบ ตลกตัวเองดี นิ้วเนื้อจับไม่เป็นเลย งงไปหมด ว่าจะถาม ไผ่ กล้องไผ่แคนนอนมันมีช่อง USB ป่ะครับ จำรุ่นไม่ได้ ไปถ่ายพี่ไหมล่ะเนี่ย ผมเพิ่งส่งรูปไปที่ไปรื้อรูปเก่าๆมาโอ้โหเจอรูปปัญญาอ่อนของพวกเราเยอะมากในฮาร์ดดิสก์เก่าๆอะไรเงี้ยส่งไปในกลุ่ม ห้องเราอะไรเงี้ย จะไปอยู่ในห้องนั้นด้วยไหมอยากไปอยู่ในห้องนั้นด้วยไหม จะได้ลากเข้าไป วันๆมันคุยแต่เรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยอ่ะ ส่ง รูปสมัยก่อนไปแบบโอ้ยทุเรศทุเรศ สมัยแบบห้าวๆเป้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ละคนสภาพ ธรรมชาติทำร้ายมนุษย์มาก 70D เหรอครับ 70D น่าจะเอามาไลฟ์ได้ถ้ามีช่อง USB อ่ะน่าจะเอามาไลฟ์ได้ <laughs> ไม่ต้องคุยออกสื่อก็ได้ผมเอาภาพที่ขึ้นตอนนี้ยังได้เลย ลองดูไหมล่ะ เอาไหม ลองเลยนะอ่ะเอาภาพที่ขึ้นตอนนี้ให้เลย แป๊บหนึ่งนะมันโหลดอยู่ มันต้องโหลดเข้าเซิร์ฟเวอร์นี่ ลูกเวง <laughs> ตอนนี้ทำรูปโปรไฟล์หางานก่อน <laughs> ยังครั้งต่างที่เราเคยสัญญาว่าเราจะรักกัน ตลอดไป ยังจำได้ในทุกๆวันมีเราสองเคียงคู่จนวันหนึ่งทุกอย่าง เปลี่ยนแปรผัน โลกไม่ได้มีแค่เราสองคน นี่คือเหตุผลให้ฉันเข้าใจ ว่าสองเรา ไม่มีวันไปถึงที่ฝันไว้ บนหนทางแสนไกล หากไม่มีเธอร่วมทาง ให้ฉันไปตายหรือหายไป ยังพอรับไว้ ยังพอเข้าใจความไม่ รักบอกกันก็เข้าใจ อดทนไว้ กับการจากลา ลืมเนื้อหมดเลยทุกอย่าง อืม อ้าวน้องแจ็คสวัสดีครับโอ้โห FC ตัวจริงน้องแจ็คหามาดูพี่อีกแล้วขอบคุณมากครับน้องแจ็ค สบายดี อากาศร้อน ร้อนอ้าวร้อนฝนตกยังไงก็ไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีกระตุกบ้าง มีสะดุดบ้าง โอเค พอเข้าใจได้ น่าจะเป็นที่ ตัว เปิดดูด้วย อ่าฮะอ่าฮะ ขอเพลงข้างกัน ทรีแมนดาว ถามพี่ไหม พี่รู้จักหรือเปล่า วง Three Man Down แจ็ค ทำร้ายจิตใจพี่มาก อะไรวะ คอร์ดเพลง THE Three Man Down ใช่ไหม THREE Three Man Down คอร์ดเพลง TH 3อ๋อ เอ่ม ข้างกันมันร้องไงครับน้องแจ็คน้องแจ็คต้อง สงสัยต้องเชิญน้องแจ็คมาร้องให้พี่แล้วกันมาร้องเล่นเล่นกับพี่แล้วกัน เนาะ พี่ เล่นไม่เป็น เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน โอ้ยเสียงสูงเกิน มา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 ร้องมาร้องมาร้องมาร้องกับพี่ดีกว่า เอามือกีตาร์น้องปั๊บมือกีตาร์ฉกาจมาด้วยเดี๋ยวพี่ไปนั่งตีเคาะเคาะให้ ร้องไม่ไหว ร้องไม่ไหวเสียงมันสูง แก่แล้ว บอกไม่ไหวมันสูงมันสูงไป เดี๋ยวขาดใจตาย <laughs> จริงๆพี่ชอบเพลง Three Man Down พี่ชอบเพลงฝนตกไหมพี่ว่ามัน เพลงมันน่ารักดี ร้องไงวะ ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิตไปแค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้น โอ้ย ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า เฮ้ย <laughs> ในคืนที่ฝนโปรยลงมา โอ้โห มันเป็นเพลงคีย์เสียงสูงสูงเนาะ บ้านก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครมันก็เสียงมันก็เป็นไม่ได้ใช้เสียงเลยทุกวันนี้ เอ้า น่าจะโอเคแล้ว ขออนุญาต ไป ทำอย่างอื่นต่อแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทนฟัง <laughs> อวยกันเอง <laughs> ไว้วันหลังมาร้องให้พี่ เดี๋ยวพี่เล่นให้ เอาเจ้าปั๊บมาด้วย เจ้าปั๊บมือกีตาร์มือฉกาจของแจ็คเนี่ย เอามาเล่นด้วยกัน ไลฟ์ เผื่อหาเงินหาทองได้ <laughs> ไปไลฟ์บ้านในโค้ดก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ยังไงไปก่อนละ โอเค วันนี้มาแค่ลองทดสอบนู่นนี่นั่นเฉยๆ ไว้เจอกันอีก เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาอัปเดต ว่าจะไลฟ์แกะทีวีก็ยังไม่ได้ทำสักทีเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไม่ว่างอีกแล้ว ออย โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ